เฮ้ยกระชอนไปไหนวะ
เออระวังไว้ตรงไหน
นู่น
นี่อยู่ข้างหลังนี่เองกระชอน
ขออนุญาตแล้วนะ ให้เขาเล่นกัน เอาชอนเราดีกว่า
สุดแล้วพี่
สุดแล้วครับ อุ้ย
โอ้โห
โอ้หลุดไปแล้วหนึ่ง
ไกลด้วย
หลุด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 เขากวางเข้าตอไงเขาดึงฝืนออกมาไงเมื่อกี้ตัวเขาแข็งแข็งอ้าวตัวนี้ไปไหน
เอฟเอฟระวังเข้านี่
ใจเย็นค่อยๆค่อยๆปล่อยเลยปล่อยเลย
มีสวิงยาว
เปิดเปิดออกมาก็ได้เออเปิดออกมาก็ได้เปิดออกเปิดไป เออ
พี่เดินมาสวิงยาวนี่ไหม
เอาสวิงใหญ่มาเออมาเออไม่ต้องรีบปล่อยไปเลยเออจับ
ปิดเบรกแข็งเลยเอฟเอาดึงให้ขาดเลย ดึงขาดดึงขาด เอาให้ขาดให้ขาด
จับไว้จับขัดไว้ไม่ต้องสู้มัน เออ เปิดเบรกออกอีกหน่อย เปิดออกเปิดออกอีกเปิดออกอีก เปิดออกนะไม่ใช่เอาเข้า
ให้ตรงนี้นะมีเพียงนะ
เปิดเบรกออกอันนี้หมุนเข้าเปิดเบรกออก เออ เออปล่อยมันเออ
พี่เดินไปอีกหน่อยเดินไปอีกหน่อยมันจะเข้าต่อไม้เนี่ย กดกดตามไว้อย่าให้ปิ้นอย่าให้ปิ้นนี่
ตั้งเบรกได้โอเคแล้ว
เอาหัวแปะฟังเลย
ดึงมา ดึงขึ้นไป อ๋อ สวยงามสวยงาม
สองโลได้อยู่ อ้วนดีว่ะ